ป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ ผมก็เอา พระเครื่องเหรียญทองแดงพระลีลาสองหน้านะครับผม ปี 2500 นะฮะ โดยองค์พระนี่นะครับ อันนี้เป็นกรอบเก่าเลยนะครับ กรอบเก่านะฮะผมแกะมาจากเลี่ยมพลาสติกนะ แกะมาเลี่ยมพลาสติก อันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆพระปางลีลาสองหน้าที่ จัดในพร้อมพิธี25 ศตวรรษอ่ะแต่ไม่ใช่นะแต่ไม่ใช่ เพราะองค์นั้น อันนั้นจะมีหูแหลมนะครับ แล้วก็ปลายเท้ากระดกแล้วบัวก็ไม่ใช่นะ แต่ลักษณะคล้ายๆกัน แต่อันนี้เป็นปี 2500 เลยนะฮะเป็นพระปางลีลาสองหน้าโบราณนะครับผมโบราณนะครับผม โดยตัว องค์พระเองนะครับ จากการที่ผม ดูพระเก่ามาเนี่ยนะฮะ เป็นเหรียญแท้โดยธรรมชาติเลยนะครับเหรียญแท้ธรรมชาตินะครับเหรียญแท้ธรรมชาตินะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ น่าเก็บสะสมนะฮะนี่แกะมาจากเลี่ยมเลยนะฮะเดี๋ยวจะต้องหาโอกาสไปเลี่ยมใหม่ จะได้เก็บรักษาผิวพระไว้นะครับนี่นะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆดูลักษณะพระนะครับ ถ้าพระเก่าเนี่ยนะฮะพื้นผิวพื้น โลหะนะฮะกระแสโลหะเนี่ยครับ ก็อาจจะมีรูมดมีตามดมีอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ เหรียญนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะมีอาจจะรอย ก่อนจะเลี่ยมพลาสติกมาก็มีรอยใช้มาพอสมควรนะครับรอยใช้มาพอสมควร นะครับ นะฮะโดย นะตัวพระแขนพระอะไรต่างๆนะครับก็มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับผม รอยถลอกนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ชอบพระเก่านะครับ คนที่ชอบพระเก่านะครับนี่นะฮะ นี่นะครับนี่ก็จะมีเขาจะมีอันนี้กรอบเก่าติดมาอย่างนี้เลยนะครับนี่กรอบเก่าติดมานะครับเวลาเลี่ยมเราก็จะเลี่ยม ทั้งอย่างนี้เลยนะครับ เลี่ยมทั้งพลาสติกนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่าตัวพลาสติกที่เลี่ยมไม่น่าจะใช่เป็นเลี่ยมโบราณนะครับ น่าจะเป็นเลี่ยมใหม่นั่นแหละแต่ว่าผมหักทิ้งไปแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วก็อันนี้เป็นเลี่ยมที่เหล็กโครงกรอบที่ติดมากับพระนะครับ อันนี้ก็ confirm นะครับว่าเป็นพระลีลาสองหน้านะฮะปี 2500 นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ นะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดหัวใจครับแล้วก็กดติดตามให้กับบอสเด็กวัดแก้วนั่นนะครับผม ก็จะหาพระเก่าๆนะครับดีๆมานำเสนอ ให้ทุกท่านนะครับโอเคครับสวัสดีครับ